สวัสดีค่ะ เราชื่อเบล อายุสิบเจ็ดปี เรามีอะไรจะมาเล่าให้ฟัง เรามีแฟนอยู่คนนึง ชื่อคิว เราคบกันมาได้สามปี จนกระทั่ง
เอานี่ใครอ่ะ
นี่แฟนเรา
เล่นอะไรกันอ่ะ
เดี๋ยวเราขอโทษ เลิกกันนะ
เดี๋ยวคิว
ค่ะ เราโดนบอกเลิก ทั้งๆที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าผู้หญิงที่ชื่อนิว
เมื่อความเป็นจริงคือเธอรักใครคน มากกว่าฉัน เราอาจเคยรักกัน แต่เธอคงไม่ได้รักกัน มากพอ
นั่งส่องเฟซผู้ชายกันอยู่เหรอ
ขอคุยอะไรด้วยหน่อยดิ มีอะไรหรอ ก็รู้ไม่ใช่หรอว่าคบกับคิวอยู่อ่ะทำไมต้องมายุ่งด้วยอ่ะ
แกเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าไม่ใช่เราคบกับคิวนะ
ขอคืนไม่ได้หรอ
กูไม่ให้
หน้าด้าน
มึงจะแบบกูพูดดีๆมึงไม่เข้าใจใช่ไหม
เออกูคบกันแล้วอะ
ตอแหลนะอี
อย่ามายุ่ง
จะทำแบบนี้กับกูใช่ไหม ได้
ผมวิ่ง
เป็นแบบนี้
เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรอ่ะ
หาน้ำเซรั่มเดียวกันเลย
อืม
มาเลยรับส่ง
เฮ้ยไม่เป็นไร
มาเถอะหนาไปเถอะ
ไม่รู้ว่าต้องโตท่ามกลางหมู่ดอกไม้มากมายขนาดไหนเธอจึงได้ครอบครองรอยยิ้มที่สวยงามขนาดนี้อู้ทำให้รักใครไม่ได้อีกเลยวินาทีที่เธอเจอกับฉันมันทำทำให้ความเดียวดายสลาย เพราะได้เจออะไรที่คู่ควรฉันขอบคุณและให้คำสัญญาว่าจะรักษาไว้ฉันไม่ต้องการใครอีกดวงดาวทางฟ้าต้องเสียใจแล้วไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไปแต่ที่โลกนี้มีคนอย่างเธอได้โปรดให้ฉันเป็นคนสุดท้ายได้ไหมเธอคือชีวิตและลมหายใจ
แกดูดีคลิปคนตบกันว่าไหนดูซิ
อ๋อ ใช่ปะใช่ปะ สมน้ำหน้าผู้ชายเขาไม่เอา ปากดีอีดอกมึงจะยังกูเสือกเรื่องของชาวบ้านนะทางเหรอฮะมึงก็จะมาเสือกได้ไหม มาเสือกได้ไหม โตอีดอกอยากโดนอีกคนใช่ไหมมึงจะ โตอีดอกอยากโดนอีกคนใช่ไหมมึงจะใช่ไหม
และตอนนี้ฉันก็ถูกพักการเรียน ในขณะเดียวกันคิวกับนิวก็ดูมีความสุขดี แล้วฉันที่ไม่มีใครสนใจ เพราะใครล่ะ เพราะพวกมัน ฉันถึงได้เป็นแบบนี้ เพราะพวกมันสองคน
เงาะแพงเนาะใช่ไหม เชี่ยเล่นอะไรเนี่ย
ดูดีเจไปเรื่อยเปื่อย
ไม่เห็นสวยเลย หิวแล้วว่ะ ไปหาอะไรกินกันเถอะ
ไปดิไป
ไป เดี๋ยวไปซื้อของก่อนนะ
เอาอะไรไหม
เอาอะไรมาก็ได้
โอเค กินอะไรดีวะ
มันกินอะไรก็ได้ซื้ออะไรให้มัน ซื้อน้ำขนมไปให้มันดีกว่า
เราอยากกินเองว่ะ
โอเคได้
ทำไมมากันเร็วจังวะ
เบลมาทำไม
มาหามึงไง
ใจเย็นนะคุยกันก่อน
มีอะไรต้องคุยอีกอะ
เราขอเหอะอย่าทำแบบนี้เลย
หึขอเหรอตอนกูขอทำไมมึงไม่ให้ล่ะ ถ้ามึงไปกูจะยิงมึง
มึงทำอย่างนี้ทำไม
มึงเป็นห่วงมันมากใช่ไหมเห็นความรักที่กูมีให้มึงมั่งไหม นี่ใช่ปะคือการตอบแทนความรักของมึงอะ
กินเร็ว
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
เสียงปืนเลย ไม่เอากูขึ้นไปบ้าง
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เปล่านะ
ไปตามตำรวจก่อนไหม
นิว
ไหนหมดรายงานสถานการณ์เลย
รายงานสถานการณ์ค่ะ มีคนถูกยิงค่ะ ผู้หญิงหนึ่งคน ชายหนึ่งคน โดนยิงหนึ่งนัด เวลาประมาณสิบเอ็ดโมง
ไหนดูที่เกิดเหตุหน่อยสิ หมดไปผมว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเป็นเหตุการณ์ฆาตกรรมเพราะความหึงหวง มาดูจากสภาพแล้วผู้ศพเป็นชายหญิงนอนอยู่คู่กัน คนร้ายเป็นผู้หญิงหนึ่งคน อาจจะเกิดจากการรักสามเศร้าก็เป็นได้ สรุปให้ผมด้วยและเก็บหลักฐานให้หมด
ค่ะ คุณชื่ออะไร
พวกคุณคิดว่ายังไง และตอนนี้ฉันควรทำยังไง พวกเขาตายแล้ว ฉันฆ่าพวกเขา
เพราะอะไรถึงฆ่า
ทำไงดี ทำไง ไม่สิ ฉันตั้งใจไปฆ่าพวกมันนี่ แล้วฉันจะเสียใจทำไมล่ะ พวกมันตาย ฉันก็ต้องมีความสุขสิ จริงไหม